สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ เดี๋ยวนี้แม่เพนอยู่ที่บ้านสุดใจพารวยแล้วเนาะค่ะ มาตามถึงที่ตามถึงบ้านให้กับ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของสุดใจพารวยบ่ว่าจะเป็นฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาแม่นๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคำแพงด้วยเนาะแล้วผู้ใดอยากจะสั่งจองครีมแคลเซียม ยาบำรุงสายตาช่วงนี้ละจัดโปรโมชั่นให้ ลดแลกแจกแถมช่วงสงกรานต์เนาะ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องด้วย สวัสดีสุดใจพารวย
สวัสดีค่ะ
พารวยอีหลีเนาะ ถูกเขาทุกงวดตั้งแต่ไหมานี่
<coughs> เข้าทุกงวดเลย
เมียนสมซื่ออีหลีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สุดใจพารวยเพิ่นตั้งชื่อก็จังแม่นเนาะจังแม่นเขาคัก
โอ้
เลขอีหยังเข้าทุกงวด ว่าพี่ประหัสเก่งยังบ่เก่งทอ <laughs> พี่ประหัสยังมีหลุดมีเขาอยู่เนาะ
<laughs> มีหลุดมีเข้าเด้ว่างวดนี้แหละโอ้ย
เป็นจังไดงวดนี้
งวดดีบ่
ลาวพัฒนาของเฮา
แต่ว่ามั่นใจอยู่เดะ
เมื่อวานนี้ห้าน้อย แตกสองน้อยเนาะ
แม่นจ้ะห้าน้อยแตกสองน้อย
สองน้อยห้าน้อยอ่า พิเศษ เอ่อปก
อยู่ไสวะ
ปกติกับ วี ไอ พี
แม่นอยู่ไสวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอยู่เดะเอามาลงมาบ่
มื้อนี้คือบ่สวยเลยไปทำหยังมา
โอ้ยบ่ได้ไปบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตื่นสวย
<laughs> คนสวยตื่นสวย
เออคนสวยตื่นสวยเบิ่งในนี่เอาก็ได้เนาะบ่ได้เอานี่แหม
แม่นบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เอฟ ซี เขาเจ้ารู้อยู่เพราะว่าเขาเจ้าก็เบิ่งคลิปเมื่อวานนี้
อ๋อ
ของเจ้าลงคลิปให้เขาเจ้า
เพราะว่าหนูบ่ได้เอาลงมาแต่เรือนแหมก็สิย่างขึ้นไปเอาบ่
อืม บ่บ่เป็นหยังตัวเก่าบ่
ตัวใหม่นี่แหล้ว
อ๋อตัวใหม่มื้อนี้
ตัวใหม่บ่ได้เอาลงมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปไปเอามาให้แหน่
ไปเอามาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะเอาเริ่มแล้วเด้นี่ มาแล้วบ่ได้มาแล้วบ่
ค่ะ ได้แล้วค่ะเรียนขึ้นไปเอาแต่เรือนมา
แล่นขึ้นไปเทิงเรือนพู้น
หลายอัน
หลายอันหลายเพิ่นก็เฮ็ดช่องของเพิ่นทั้งสองช่องช่องหยังแหน่เกาะฝาก
หลายอันหลาย สุดใจพารวยแล้วก็เลขเด่นพารวย
อ๋อมีสองช่องเนาะ
แม่นค่ะ
เมื่อก่อนเป็นของอ่าเลขเด่นพารวยเป็นของเอื้อยเป็นพี่สาวของพี่สาวเพิ่นแต่พี่สาวเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดต่อค่ะสองช่องเด้อฝาก
เป็นของพี่สาว เป็นของพี่สาว
เอฟ ซี ทางช่องเนาะช่องสุดใจพารวยแล้วก็อ่า
เลขเด่นพารวย
เลขเด่นพารวยเนาะเอามื้อนี้ก็ได้มาตามขอแนวทางก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกเด้อสุดใจพารวยวันนี้พารวยอีกเด้อทั้งฮานอยแล้วก็ลาว
ค่ะ เห็นบ่ที่ป้าจำได้บ่ที่หนูว่ามั่นใจห้าแปดมันอันมั่นใจ
แม่น จะมั่นใจแปดสี่
มั่นใจบน เออแปดสี่มันว่าแปดมันสิมาบนบ่
บน เออแปดสิมาบนมาทั้งบนทั้งล่างบาดนี่
เออ มาทั้งบนทั้งล่างว่าคิดว่ามาเนาะ
ไผสิไปคิดเนาะมันสิมาโตเก่าเนาะแต่ของเจ้าก็มีแปดห้า
แม่น
จับคู่มีแปดห้าแต่ว่า
แปดสี่แปดห้าแม่น
ไปเน้นแปดสี่เนาะเพราะว่าแปดห้ามันหามออกแม่นผู้ใดสิมาแม่น
บ่ มันออกแล้วเนาะผู้ใดสิไปเน้น
โตเก่าโตเดิมอีกเนาะบนเนาะ
แม่น
ห้าแปดบ่มีกลับบ่มีปีนเลย มีแต่สองแปดแปดสองแม่น
ออกตัวเก่าหมดเลยเนาะออกตัวเก่าหมดเลย
มีแต่สองแปดนั่นล่ะสลับกัน
ก็ยังว่าคิดอยู่ว่ามันสิมาบน
อืม
คิดว่าต้องมาบนคักๆล่ะ
ของปู่สี่ศูนย์ก็ให้สี่คู่หนึ่งงวดที่แล้วนะ
เออเอามามามาบนพะนะ อืม
ห้าเจ็ดห้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดนะก็เลยเข้าที่ห้าแปดของเพิ่นเอามาเบิ่ง
แต่ว่าเขาหลายอยู่เลขตัวเก่าก็เขาหลายอยู่
มา เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เพราะว่าสิได้เตรียมตัวออกไปส่งหลานอยู่หนองคายเนาะ
อืม
เขาจะกลับบ้านแล้วบ่มีไผอยู่กับคำแพงแล้วค่ะ เอาเว้าให้ เอฟ ซี มั่นใจแน่ เจ้าของสูตร
เจ้าของสูตรบ่มั่นใจเนาะ
แม่น
วิ่งรูดบนล่างแปดนะคะ วิ่งรูดบนล่างแปดเลขวิ่นหมู่ว่านนี่
เขา
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขวิ่นหมู่ว่านนี่เด้อ
สี่หากับเขาเลขวินเมื่อวานนี่
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาบอกว่าเอสสุดใจไม่มีเลขวินหรอสั่นเพิ่นว่าแหม
แม่น
เบิ่งใส่กันค่ะเลขวิน เนี่ยเข้าหมดเลย
แม่น เขาเบิด
เนี่ยเขาฮอดห้าสามแม่นบ่ห้าสามเฉพาะกิจ
อ๋อ
แล้วก็สี่ห้าแม่นบ่
แม่นสี่ห้า
เออสี่ห้าแล้วก็สี่สอง วี ไอ พี แล้วก็หกแปดปกติแม่นบ่
แม่น แม่น
เข้าหมดเมื่อวานนี้เขาเขาได้สี่น้อยหาน้อยเต็มเต็ม
อืม
เมื่อวานนี่
แม่นอยู่ดอกเขาเจ้าเล่นทั้งหมดทุกน้อยเนาะ
อ่า เพราะว่าเขาจะว่าขอเลขวิน เพราะว่าจับคู่นี่เขาเจ้าบ่ค่อยมั่นใจเขาจะว่า
อ๋อ
เขาจะว่าเอาเลขวินมาดีกว่า เพราะว่าเคยเห็นเลขวินข่อยมันเข้านะ
อ๋อ บ่
เออ เขาอันเขาเล่าวแหมเขาเจ้าก็เลยอยากได้
อืม
อันนี้คือให้เป็นงวดแรกนี่เลขวินนี่
บ่
บัดนี้นี่เป็นงวดที่สองนี่ เพราะว่า
มื้อนี้เป็นงวดที่สองเนาะ
เลขมันน่ะห้าน้อยน่ะมันหลายโตแม่นบ่เลข
ฮานอย แม่น
เลขวินเฮาก็เลยเพิ่มขึ้นมามันก็เลยเป็นเจ็ดโตแม่นบ่ที่แรกมันสิ
แม่น
เลขลาวน่ะจะมีหกตัว แต่ว่าเลขกันจับคู่เนี่ย เลขวินเนี่ยห้าน้อยนี่สิมีเจ็ดโต
บ่
อ่า แต่ว่าเก้านี่บ่จับให้หลักเก้านี่บ่ได้จับให้เพราะว่า จับให้เที่ยละหกเจ็ดแปดเก้าคู่นี่ตลอดเนาะ
แม่นจับเทื่อให้ละแปดเก้า
เพราะว่าบ่ได้จับจักเที่ยน่ะนะ เพราะว่า
ถ้าว่าผู้ใดมักตัวใดให้จับเพิ่มเติม
แม่นจับตืมเอาเลยคล้ายๆว่าไปวิ่นเอาในนี่คือตัวนี้ล่ะเขาเจ้าวิ่นเอาเขาเจ้าถือทั้งสามสี่น้อยเลย
อืม แม่น แม่นอยู่
ถ้าว่าเอฟซี
แม่นอยู่
ท่านใดมักเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะ ตัวนี้น่ะไม่ได้เน้นให้นะคะ แต่ว่าวิ่งรูดน่ะแปด
ให้เบิ่งเอาเนาะ
แม่นเบิ่งเอาค่ะ
ให้เบิ่งเอาเวลาฮานอยออกแล้วให้สังเกตเบิ่งดีๆค่ะ
เมื่อคืนนี่เดือนสกาวก็ได้กับสุดใจนะคะ
อ๋อแม่น
แปดหกฟันเน้นๆในไลน์กลุ่ม
บ่
ฟันปกติพร้อม
บ่
เออ
อ๋อ
เจ๊เดือนได้ต้องว่าเป็นหมื่น
ทัก ไลน์หากันนะสิดึงเข้ากลุ่มให้
อ่า
เอฟ ซี ทั้งช่องกันนะสิได้ขอนำ
เพราะว่าหนูหนูฟันตัวเดียวหนูฟันหนูฟันแปดแปดหกแปดสามเก้าเจ็ดเก้าหกมัน
อืม
ฟันเน้นๆตัวร่องก็คือหลักเจ็ดหลักเก้านะเขาให้ทั้งล่างทั้งบน เลขวิ่งเขาทั้งล่างทั้งบนเลยให้เขาเจ้านะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ฟันเน้นๆที่แปดหกเมื่อวานนี่ปกติพร้อมเขาแปดหกตรงๆเลยเมื่อวานนี่
แม่น บ่
แม่นเจ๊เดือนเนี่ยเพิ่นได้
บ่
เออเพิ่นเพิ่นคอยดึงเพิ่นเขากลุ่มเด้
อ๋อดึงข้อยเข้ากลุ่มนำแหน่ข้อยสิได้เอาไปวางให้
เพิ่นเบิ่งในไล่กลุ่ม <laughs>
เอฟ ซี ทั้งช่อง
นี่ละค่ะ
เบอร์
จับคู่เนาะค่ะจับคู่มีหกสาม
แมนอ้าว
หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้าเนาะค่ะ ถ้าว่า เอฟ ซี มักวิ่งรูดก็รูดแปดได้เลยบ่หันก็เอาเลขวิ่นไปวิ่นเอาเด้อค่ะบ่ได้เน้นให้เนาะ
แมน
เพราะว่ามันมีหลายน้อยเนาะค่ะ
แมน แมนมีหลายน้อยกะเฮายังบ่ฟันธงให้ได้เทื่อเพราะว่า
ให้เอฟซี เฮาเออ แม่น ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเลย เพราะว่าจะฟันธงในรายกลุ่มคือเลขเลขเฉพาะกิจกับกาชาดออกแล้วเฮาสิฮู้ว่าจับทางถูกจังซี้นะ
เลขออกแล้วแมน เออแมนค่ะแมน
ค่ะ เอาแคปหน้า
เอาได้ห้าฮานอยแล้วเนาะมาเบิ่งลาวกันต่อค่ะฮานอยวันที่ใส่วันที่อ๋ออยู่พุ่น
อันเดียวยี่สิบเจ็ด
<laughs> มันอยู่ข้างบน เจ้าของเขียนเขียนมาเขียนอยู่ข้างล่างแม่มันเลยสิ้นตา
อืม
เนี่ยค่ะฮานอยของสุดใจพารวยวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะวันนี้สุดใจฟันเอ่อสุดใจพารวยฟันธงให้ที่แปดเม็ดเดียวเนาะแต่ว่าให้เบิ่งก่อนเนาะฮานอยผลฮานอยออกก่อนค่อยมาฟันธงกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ ผู้ใดอยาก
แต่ว่าผู้ใดอยากได้เลขวินเอาไปวินเอาเนาะทั้งสามนอย
แม่นค่ะ
สี่นอยเนาะแล้วก็จับคู่มาหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็แปดสามแปดสี่แปดห้าเอาได้
เอาฝากผู้ใดอยาก add ไลน์เข้ามา
เออฝากเนี่ย
นี่ add ไลน์เข้ามาได้เลย
add ไลน์เข้ามากลุ่มสุดใจพารวยใช่ไหม
ค่ะแม่นค่ะ กลุ่มฟรีค่ะ
อืมกลุ่มฟรีกลุ่มฟรีค่ะนี่
กลุ่มฟรีนะคะ
add ไลน์มาได้เลยเนาะผู้ใดก็อยากได้ฮานอยแม่นๆ ลาวพัฒนาแม่นๆ ก็เข้าไปที่กลุ่มไลน์ของสุดใจพารวยได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ ตามนี้เนาะเบอร์นี้ค่ะ โอเคค่ะ มาเอาเล่ามาต่อค่ะลาววันนี้สุดใจพารวยย้ำให้ เอฟ ซี หน่อย
วันนี้นะคะ
อธิบายให้เอฟซี ฟังหน่อย
มั่นใจเด้อ มั่นใจคักๆเด้องวดนี้สองต้องมาแน่นอน
แม่นบ่ สองมาแม่นบ่
แม่น
ข่อยสิสอกตัวมาจับใส่
สองนี่ สองนี่ส่วนมากของหนูจะเป็นล่างเด้
<laughs> บ่
อาจจะเป็นล่างนะ
อื
เออเพราะว่าเลขวิ่งของหนูมานำกันได้
ม บ่
อ่า เลขวิ่งมานำมานำกันได้ บนล่างวิ่งรูดสองกับห้านะคะ เน้นที่สองเลขวิ่งก็มีสี่ห้าหกหนึ่งสองสามเนาะค่ะสี่ห้าหกหนึ่งสองสามถ้าพี่น้องบ่มักตัวนี้ที่แอดจับให้ในนี่ก็เอาเลขไปวิ่งเอาเนาะค่ะสี่ห้าสี่หกจังสี่ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็จับตามสูตรมันสูตรมันมาเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น
เอฟ ซี กับร่างคนกับมักเนาะค่ะ มักแบบว่าเอาไปวิ่งเอาเนาะค่ะ จับคู่บ่มักจังซี่นะ
แม่น
อ่าลางคนน่ะ บอกไว้ก่อนเด้อค่ะ ตัวเน้นน่ะจะบ่แน่อาจจะมันจะบ่ออกหรือว่ามันจะออกตัวรอง
แม่นมันออกตัวรองมื้อนั้นก็ออกตัวรองแม่น
บางคนก็ฟันแต่ตัวเน้นๆแม่นค่ะ เพราะว่าฟันเน้นๆคือตามความมักความชอบของแอดเองเนาะ อันนี้คือความมัก
แม่นค่ะ
เอ่อ ถ้าพี่น้องบ่มักนำก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะ
อ่าความมัก นี่ค่ะ
จับคู่มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกสาม เลขสามตัวให้เน้นที่หนึ่งห้าสองเนาะค่ะ แล้วก็ตัวรองคือหกห้าสามเนาะ อันนี้คือมักเน้นๆเลยงวดนี้มักหาสองตัวเดียวบน
อืม ห้าสอง ตรงตรงกับของอ่า เลขเขาให้มาให้มาห้าสอง ห้ากับสองของแม่ริ้วก็ห้ากับสอง
อืม
ชุดเน้นของแม่ริ้วก็มีห้าสองคือกันค่ะ
แต่ว่าของเจ้เพิ่นส่งมามื้อเช้าก็มีก็มีอยู่เดะ
บ่
แม่ป้าส่งลงกลุ่มมื้อเช้านี่ก็มีอยู่
อืม เขาก็เลือกเบิ่งเอาเนาะ
ห้ากับสองนี่แหละ แม่นตรงกันหลายอีหลี
แม่นให้เลือกเบิ่งตรงกันหลาย
แต่ก็ของพ่อแต้มก็ตรงห้าสองก็มีเออหลายสำนักอยู่ตรงกันที่ห้าสองอะ
บ่ อืม โอเคค่ะ
เอาให้พี่น้องใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งกันเอาเด้อค่ะสุกๆมันๆนำกัน
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เนาะ เอา เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเอาค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากถูกแล้วเนาะ หลายงวดแล้วอยากแบ่งปันน้ำใจเนาะ เพื่อให้กำลังใจกับสุดใจพารวยก็แบ่งปันมาได้เนาะ ตามเบอร์อยู่นี่ล่ะค่ะ เนาะบ่เว้าหลายบ่ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณน้ำใจค่ะ
อืม บ่หลายบ่ได้
เว้าหลายบ่ได้ค่ะอันนี้ เดี๋ยวมันจะผิดกฎเพิ่นเอาได้แล้วกะ วันนี้ก็ขอขอบคุณสุดใจพารวยอีกครั้งเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เพราะว่าแม่เพ่นได้มาขอแนวทางเพิ่นทุกมื้อค่ะ ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนา มื้ออื่น มื้ออื่นส่งให้เด้อ เพราะว่า
จ้าค่ะค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ไปนอนอยู่พุ่น
อ๋อนอนอยู่หนองคายบ่
แม่นแต่บ่ฮู้ว่าสิได้มาตอนใด
อ๋อจ้ะ ซื้อหนังมาฝากให้เด้อ
บ่ได้ข้ามฝั่ง
<laughs>
ข้ามฝั่งก็เอามาฝากตัวเนาะ
ว่า บ่ได้ข้ามฝั่งวะ
แม่นไปส่งอยู่ฝั่งนี้
อ๋อจ้ะ อ๋อ
เดี๋ยวกลับบ้านเบิ่งสงกรานต์สิได้กลับบ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆค่ะ วันนี้รวย ๆ ปัง ๆ ไปด้วยกันอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ